คุณผู้ชมครับล่าสุดมีรายงานข่าวด่วนเข้ามานะครับจากกระทรวงพลังงานจากการเปิดเผยโดย คุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาครัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับบอกว่าทางกระทรวงพลังงานเตรียมที่จะมอบของขวัญปีใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับโอ้โหฟังแล้วเนี่ยช่วยบอกต่อไปด้วยนะครับ จะมีมาตรการลดค่าไฟนะครับตั้งแต่มกรากุมภามีนา เมษายนปี 2568 นะครับตั้ง3 สตางค์ <laughs> นะก็ไม่รู้ว่าจะดีใจหรือว่าเสียใจเพราะที่ผ่านมา พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยก็พูดถึงการแก้ไขปัญหาในเชิงโครงสร้าง มาโดยตลอดนะครับอยากให้แก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้าง ในขณะที่บริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานนั้นร่ำรวยแล้วก็ฟันกำไรได้อย่างเป็นกอบเป็นกำมหาศาลนะครับจาก 4.18 บาทหรือว่า4 บาท 18 สตางค์ จะลดลงมาอยู่ที่4 บาท 15 สตางค์ ลงไปแค่3 สตางค์เท่านั้นคุณผู้ชมคิดว่า เป็นข่าวดีไหมหรือได้เท่าไหนก็เอาไว้ก่อน แต่ถ้าในแง่ของการลดลงมา3 สตางค์ประชาชนจะรับรู้แล้วก็มีความรู้สึกเกี่ยวกับการ ช่วยบรรเทาค่าครองชีพขนาดไหน แล้วจะถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ได้หรือเปล่าคุณผู้ชมลองพิจารณาดูครับเช่นเดิมหากอยากสนับสนุนยุคนนะครับวันนี้ผมเอาสุดยอดสินค้านะครับแหนมยุคนครับคุณผู้ชมครับอันนี้สินค้า ขายดีนะส่งไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านแล้วนะครับของจังหวัดน่านนะครับผมไปเช็คสถิติมาแล้วแหนมยุคนสูตรเมืองปัวเขาเรียกว่าจิ้นส้มนะครับจิ้นส้มชุดละ150 บาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับผลิตสดใหม่เสมอ <coughs> สุดยอดนะครับทำมา3 ปีแล้วนะครับยอดขายต่อเนื่องไปรษณีย์บอกว่าคือยอดขายส่งอันดับหนึ่งของไปรษณีย์จังหวัดน่านการันตีเลยนะฮะชุดละ150 บาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับเป็นแหนมสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านหรือที่เรียกว่าจีนส้มนะครับเดี๋ยวผมแกะกินให้ดูนะ หรือจะสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับสุดยอดแล้วครับ1ชุดนี่จะมี10 ชิ้นนะ10 ชิ้น150 บาทเท่านั้นนะนี่เขาเรียกว่าจีนส้มอ่ะใครรู้จักไหมจีนส้มเมืองปัว ของดีเมืองปัวจังหวัดน่านทำสดใหม่มีพริกขี้หนูสวนดีๆนะครับ2 เม็ดอยู่ข้างในเห็นไหม เนี่ยเน้นๆเลยกินกับข้าวเหนียวนะจริงๆมีพริกขั่วนะโอ้โหสุดยอดเนี่ยเดี๋ยวดูนะ150นะสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามา อร่อยกว่าแหนมทั่วไป แน่นอนนะ จะกินดิบก็ได้จะเอาไป ย่างเอาไปเวฟนะเอาไปปรุงสุกก่อนก็ได้เอาไปผัดใส่ไข่ก็ยิ่งอร่อยนะ ชุดละ150อร่อยมากเนี่ยฮะ แพ็คใหญ่ๆเลยนะครับ สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาเนี่ยกินแล้วก็ติดใจกินต่อนะ แหนมยุคนนะดูสิดูหนังหมูสิ สวยงามนะไม่ใส่สารด้วยนะครับเรื่องของเรื่องไม่ใส่สารนะครับพริกขี้หนู2 เม็ดกินเข้าไปโอ้โหเผ็ดกำลังดีเลยนะครับหอมมาก สีสวยๆเลยไม่ใส่สีด้วยนะครับเนี่ยฮะ นี่กับข้าวเหนียวอร่อยเลยนะ ชุดหนึ่งมีตั้ง10 ชิ้นอ่ะ นะเงิน150 บาท สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับอร่อยมาก แหนมยุคน ผมพิสูจน์แล้วนะครับไม่ได้ทำขายเล่นๆนะครับเนี่ยมันเป็นสูตรตั้งแต่โบราณสูตรดั้งเดิม ไปไหนใครก็ทักโอ้ยุคนขายแหนมแหนมอร่อยมาก บางวันไปนั่งแท็กซี่พี่แท็กซี่ก็ทักทีมข่าวโอ้แหนมพี่ยุคนนะไส้อั่วด้วยนะไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนเนี่ยสุดยอดเลย ก็อร่อยนะคนก็พูดถึงกันเยอะแยะไปหมดเนี่ยแหนมยุคนเนี่ยให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะเห็นไหม เนี่ยฮะ เห็นไหม พริกขี้หนูสดๆใหม่ๆนะครับนะแหนมสีสวยๆเลยนะครับอร่อยมากท้าให้ลองเลยถ้าเป็นคนเหนือเนี่ยคนเมืองเลยเขาเรียกว่าจีนส้ม เขาเรียกว่าจีนส้ม อร่อยมาก นะไม่งั้นมันไม่ขายดีเป็นสินค้าส่งออกไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านนะครับนะมันไม่ขายต่อเนื่องขนาดนี้2-3 ปีแล้วครับ3 ปีละคนจะติดอกติดใจนะครับตอนนี้กำลังจะพัฒนาอยู่นะกำลังพัฒนารูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์การผลิตให้ได้จำนวนมากขึ้นเพราะว่ามันขายไม่ทันนะผลิตให้มากขึ้นเพื่อที่จะเอาไปจัดจำหน่ายตามสถานที่ต่างๆนะครับเราก็จะเปิดรับตัวแทนในอนาคตด้วยนะครับอ่ะมาดูอันต่อไปนะครับอันนี้หมูทุบ ห่อน้อยๆแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะครับผมกินมาหลายวันละหมูทุบ ชุดละ139จากพรหมบุรีสิงห์บุรีนะฮะเป็นสินค้าชุมชนหมูทุบนะครับชุดละ139น้ำหนัก130 กรัมบวกๆนะครับนะสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับเดี๋ยวกินโชว์ให้ดูอีกนะกินโชว์ทุกวันนะครับอร่อย จริงๆแผ่นใหญ่เนี่ยดูนะแผ่นเบิ่มเลยเนี่ยนะ139อร่อยมาก สินค้าของชุมชนขึ้นชื่อยุคนส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชาวบ้านชุมชนอยู่แล้วนะครับ139นะ139น้ำหนัก130 กรัมบวกๆนะหมูทุบ จากพรหมบุรีอันนี้หมูแผ่นนะจากนครชัยศรีนครปฐมน้ำหนัก100 กรัมบวกๆขายแค่99อร่อยมากหมูแผ่นนะครับนี่หมูแผ่นนะหมูแผ่น ไม่มีแป้งนะครับหมูล้วนๆทั้งหมูทุบหมูแผ่นหมูทุบเนี่ยจากสิงห์บุรีหมูแผ่นจากนครชัยศรีผมจุดยืนเนี่ยสนับสนุนสินค้าชุมชนของชาวบ้านของคนไทยอยู่แล้วนะครับนะ ได้สนับสนุนทีมข่าวด้วยเดี๋ยวกัดให้ดูนะครับ นะ กรอบมากนะนี่ขนาดแกะกินมาหลายวันแล้วนะครับเนี่ยนะ เนี่ยฮะ หมูแผ่นน้ำหนัก100 กรัมนะน้ำหนัก100 กรัม บวกบวกเลยนะราคา99 บาทเท่านั้นเองหรือจะเอานี่ครับ น้ำพริกกากหมูสูตรแม่ผมเองยุคนนะครับ เห็นไหมฮะกากหมูนี่ผมทำตามใจที่ผมชอบกินนะครับเอากากหมูเนื้อเน้นๆอยู่ด้านบนด้านล่างก็จะเป็นน้ำพริกสูตรเมืองน่านนะครับสูตรอำเภอปัวจังหวัดน่านน้ำหนัก100 กรัมบวกๆชุดละแค่เพียง99 บาท ชุดละ99 บาทนะครับถ้าสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับสนับสนุนสินค้าชาวบ้านสนับสนุนสินค้าชุมชนเป็นชุมชนแบบพรีเมียมนะครับของดีของมีคุณภาพนะครับแล้วก็ได้สนับสนุนผมด้วยนะครับนะยุคนนะครับผมก็พูดตรงๆนะกำไรเหลือผมไม่เท่าไหร่หรอกนะครับน้อยมากส่วนใหญ่ก็เอาไปช่วยชาวบ้านเอาเป็นค่าใช้จ่ายของทีมงานเพราะมีนักข่าวมีทีมข่าวมีทีมช่างภาพข่าวอะไรเงี้ยนะมีรถต้องไปเดินสายทำข่าวตามที่คุณผู้ชมเห็นในสถานที่ต่างๆก็ได้มาจุนเจือตรงนี้นะแล้วก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงผมจะมีสินค้าอีกมากมายนะครับทีมงานเขาจะแปะเป็นใบสินค้าอยู่ด้านล่างคอมเมนต์หากคุณผู้ชมสนใจก็ลองเลือกดูได้นะครับ